ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ก็เป็นที่ฮือฮานะครับ หลังจากที่กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ได้มีการอนุมัติวงเงินเนี่ยถึง สองร้อยหกสิบสี่ ล้านบาท
ครับ
ให้กับสื่อต่างๆ ได้ไปผลิตคอนเทนต์และสร้างสรรค์ละครที่น่าสนใจต่างๆ ก็จะมีอยู่ สอง โครงการนะครับที่มีวงเงินเนี่ยสูงกว่า สิบ ล้านบาทขึ้นไปนี่นะครับก็จะเป็นในเรื่องของภาพยนตร์เรื่องพระร่วง
ครับ อะฮะ
นะครับ แล้วก็จะเป็นละครเกี่ยวกับการส่งเสริมจิตอาสาหน้าที่พลเมืองชุดใจอุทิศจิตอาสานี่นะครับ โดยในเรื่องนี้นะครับกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ก็ได้มีการอนุมัติ เก้าสิบแปด โครงการนะครับ แล้วก็เป็นจำนวนเงินรวมเนี่ย สองร้อยหกสิบสี่ ล้านบาทนะครับ โดยโครงการขนาดใหญ่ที่เขาบอกว่าได้รับการพิจารณางบประมาณตั้งแต่ สิบ ล้านบาทขึ้นไป มีจำนวน สอง โครงการนะครับ ก็คือภาพยนตร์เรื่องพระร่วง พระราชาผู้ทรงธรรม และละครส่งเสริมจิตอาสาและหน้าที่พลเมืองชุดใจอุทิศจิตอาสา ก็จะอยู่ในชื่อตอนว่าเธอและฉันใต้ฟ้าผืนเดียวกันนี่นะครับ ก็สามารถติดตามประกาศผลรายชื่อผู้ที่ได้รับทุนทั้งหมดได้ทางเว็บไซต์ แล้วก็ Facebook Fanpage ของกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์นะครับ โดยทางด้านของดรธนากรศรีสุขใสผู้จัดการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ท่านก็ได้กล่าวนะครับว่าการพิจารณาโครงการกิจกรรมในปีนี้เนี่ยทุกกระบวนการก็เป็นไปด้วยความเข้มข้นรอบคอบ ถูกต้องตามระเบียบข้อบังคับ แล้วก็กฎหมายกองทุนให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับ จึงมั่นใจได้ว่าการใช้เงินทุกบาททุกสตางค์ในการจัดสรรทุนจะก่อให้เกิดผลงานคุณภาพที่ยังประโยชน์ให้เกิดสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ประชาชนสามารถเข้าถึงแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้ เกิดผลลัพธ์ผลผลิตที่ส่งผลกระทบเชิงบวกต่อสังคม ก็เป็นไปตามยุทธศาสตร์ของกองทุนเนี่ยนะฮะ ซึ่งมุ่งประสงค์จะส่งเสริมแล้วก็พัฒนาการผลิตสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สำหรับมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์จากทางโซเชียลมีเดียต่างๆนี่นะครับ หลังจากที่ได้มีการประกาศรายชื่อผู้ที่รับทุนแล้ว ผู้จัดการกองทุนก็กล่าวว่าเป็นเรื่องธรรมดาที่การพิจารณาจัดสรรทุนแต่ละครั้ง จะมีทั้งผู้สมหวังแล้วก็ผู้ผิดหวัง ซึ่งทางกองทุนก็มีเงินน้อยเนี่ยนะครับ แต่ว่าก็มีผู้ขอทุนจำนวนมาก จึงมีผู้ผิดหวังมากเช่นกัน ทั้งนี้สำนักงานก็น้อมรับความคิดเห็นต่างๆ นำเสนอผู้เกี่ยวข้องนี่นะครับ เพื่อจะวิเคราะห์แล้วก็หาข้อสรุปประกอบแนวทางการดำเนินงานต่อไปครับ